นะไม่ต้องเอามาป้านะครับ ตัวป้าที่มันเป็นโกเอ็กคาลิเบอร์เป็นไง ปะโถ ไม่กลับบงกลับบ้านนะครับไถ่พักศัตรูครับนะเฮ้ยอย่างนี้อ่าถ่ายมา skill สองตีตีตีนะครับผมบอกเลยว่า damage ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ นะครับผมมาเข้ามาเอ็กคาลิเบอร์ตีเรียบร้อยนะผมนะ ไถ่มา เอ็กคาลิเบอร์ โอเคผมกับสวัสดีทุกคนนะครับผมดัง LUMIAIR นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมมาเล่น Thane นะครับในตำแหน่งของ jungle ให้ได้ดูกันนะครับเราจะดูกันว่า จะแห้งหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับเทรนนะครับผมนะเพราะเป็นไรคนนี้ก็เล่นกันเยอะนะสำหรับเทรนนะครับผมนะ ว่ามันเหมือน damage มันค่อนข้างแรงนะครับ เอ่อเมื่อ เมื่อเรากด ulti นะแบบ ulti ฟาดอะไรเงี้ยครับนะคือแรงเกินนะครับคือบอกให้เพื่อนช่วยฟาร์มสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ เรามากับ skill ตำรวจนะครับผมนะสำหรับเทรนนะครับ ทีนี้ออกเป็นขวานฟาร์มนะครับผม นะ เออ นะครับก็เหมือน skill สองเนี่ยมันสามารถเลือกอ่าตำแหน่งที่จะ ทำการ skill ลงได้แล้วนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเลือกไม่ได้นะ เนี่ยมันเลือกตำแหน่งแล้วก็โดนตุ๊บเนี่ยครับผมเมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันเลือกตำแหน่งไม่ได้นะครับผมสำหรับตัวของเทรนนะ โอเคนะครับผมนะ นะครับ แล้วก็ไปฟาร์มต่อนะครับผมนะ โดนไปส่องคิวยับยับกันเลยทีเดียวนะครับผมนะสำหรับทีมนะครับ อืม skill next step ไป ไป rune ที่ผมเอามานะครับกูไม่ได้เอามาครับกูลืมดูนะผมน่าจะเอา rune carry มานะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยแล้วท้อนะครับผมนะ นะครับผมก็ผมก็จะขึ้น rune ไว้ให้ละกันนะครับผมนะเพราะว่ากูเอา rune นี้มาครับก็ไม่อยากโกหกท่านผู้ชมอะครับนะ คือไม่ได้ดูอะครับคือกดปุ๊บกูก็จะเล่นเลยนะครับผมนะ คือผมกดตอนวินาทีสุดท้ายครับเพราะว่าตอนแรกผมเลือก เลือกคิวเลนไงแล้วก็เปลี่ยนตอนประมาณหนึ่งวิสุดท้ายอะไรเงี้ยครับนะ เปลี่ยนเป็นเทรนส์นะครับไม่งั้นกูจะโดนทีมด่านะครับผมนะ โอเคนะครับ โอเคตอนนี้ทีมเรามีทาร่านะครับผมนะ ก็ถ้ามีเสียง นกเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแม่งมา มาจิ๊บจิ๊บอะไรตอนนี้นะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับผมนะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับไม่ได้ลงคลิปประมาณสองวันนะว่าติดงานนะครับผมนะ งานช่วงนี้งานเยอะครับโทษทีนะครับผมนะ ก็ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมละกันนะครับผมนะยังคอยติดตามอะไรกันอยู่นะครับขอบคุณมากจริงๆจากใจจริงนะครับนะ มาเอาเลสต่อครับนะสำหรับเกมนี้นะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรมากนะสำหรับเกมนี้เราก็ค่อยๆ ฟาร์มไปนะครับผมสำหรับเทรนนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับเทรนเกมนี้นะครับ โอเคนะครับผมนะ โอ้ศัตรูมันอยู่แต่เนี่ยป้อมมาครับมันไม่เคยจะออกมาเลย ผมถ้าออกมานะผมเอาใส่ยันป้อมรอดยันแข้งอะไรเงี้ยครับนะ โอเคแล้วผมนะ เดี๋ยวเราเอามาเอาฟินิกก่อนละกันนะผม ถ่ายหนึ่งสเต็ป ถ่ายเซกสองตีสมัย อาเตเอ็กคาลิเบอร์เฮ้ยตีคิตีคิตีคิ ตีหนึ่งสเต็ป โอ้ฟินิกแม่งเกินไปผมว่ามันหลบมันตีผมมากนะครับผมนะ ก็ skill skill ของฟินิกมันสามารถหลบไอ้นี่ได้นะครับผมนะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โกงนะครับผม แต่เราก็โกงมาค่ะนะครับเรามี Excalibur นะครับผมนะสำหรับ เทรนนะครับผม นะเกมนี้ออกจะเป็นรองเท้าการซีซีนะครับผมนะ ก็จะตีแบบติดคีอะไรเงี้ยก็ต้องก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม กลัวรูคีมานะครับ <laughs> นะ แนะนำก็ออกเป็นรูนพวกแท้งธรรมดานั่นแหละครับนะถ้าจะเอามาเล่นนะครับ
Light, bring us
ตีนะครับผมนะ ก็เอาไปซับเหมือนเดิมมันดีแล้วนะไม่ต้องเอามาป่านะครับตัวป่าที่มันยังคง Excalibur เป็นไง ปะโถ ไม่กลับบงกลับบ้านนะครับเจอ Excalibur เข้าไปที นะครับผมนะเลือดเหลือประมาณข้อนึงนี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องสืบนะครับตายแน่นอนนะครับผมนะสำหรับเทรนนะครับผม นะ สำหรับเทรนเกมนี้ครับมันก็เป็นตัวก๊อตนะครับผมนะเอาตรงๆนะครับผมนะเรียบร้อยครับมันได้บุงได้บูกันเรียบร้อย นะ มันก็ฟาร์มช้าอยู่ดีนะครับผมนะสำหรับเทรนนะครับ นะ มันก็ไม่ใช่ตัวฟาร์มอยู่แล้วนะครับผมนะ อืมนะครับ แต่รูนคีมาก็โอเคนะก็ฟาร์ม ช่วยช่วยฟาร์มได้ดีขึ้นนิดนึงนะ ก็มาดิครับไม่โดดแซกเกมเอ็กซ์แตนนะครับผมนะ ก็เลือกเอ่อ เลือกไอ้ skill สองเลือกระยะที่จะพุ่งได้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะเพราะส่วนมากเวลาเรากด skill หนึ่งปุ๊บเราก็จะกด skill สองตามอยู่แล้วนะครับ skill สองปั๊บ Excalibur นะครับผมนะโอ้ไม่ทันว่ะ ข้อเสียของ Excalibur นะครับมันน่าจะเป็นช้าเกินไปนะครับผมนะ รู้สึกว่ามันออกแอนิเมชันในการ Excalibur เนี่ยมันค่อนข้างช้านะครับ มันแบบน่าจะกดปุ๊บตุ้มเลยนะครับผมอะไรอย่างงี้ มันต้องรอเหมือนรอเหมือนประมาณวิหนึ่งอะรอชาร์จหรือง้างปุ๊บอย่างเงี้ยครับนะ สำหรับเทรนนะ นะครับผม ต่อไปน่าจะออกเป็น เกาะเขียวนะครับจะดูก่อนเกาะเขียวนะน่าจะใช่จะดูก่อนละกันนะ เหมือนแวนจะมีประเด็นนะป้านะครับ โอ้ยน่าฆ่าเหมือนกันนะแต่ไม่ทันนะครับมันไกลเกินไปอะครับห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทอ้าวเรียบร้อยจังหวะนี้ตี ตี สมัย เอ็กคาลิเบอร์โอ้โห มึงเหลือไว้ทำไมครับเกม อืมมามา คือเมื่อกี้แม่งเกมแม่งทำเอาผมเกินไปอะครับนะคือเหลือไว้ทำไมอะครับพี่ก็งงเหมือนกันนะครับผมนะตีธรรมดาตีธรรมดานะครับผมนะเอ้ยตอนนี้เราจัดไปสองคิวแล้วเหรอตอนไหนวะลืมดูนะครับผมนะ ลืม นะ โอเคเอาเลสต่อนะครับผม มานะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นอ่าในส่วนของ การไหว้เจ้าไหว้เจ้ากันนะครับผมนะตรุษจีนนะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะครับผมนะ แต่ผมก็ไม่น่าจะไหว้นะครับเพราะว่าก็ต้องทำงานต่อนะครับผมนะ เพราะผมก็ทำงานทุกวันอยู่แล้วนะครับผมนะในส่วนตัวนะครับผม เฮ้ย ตีนะครับผมสวยงามนะครับ เอาบูก่อนละกันนะครับผมนะตีตี ตีติดขี้อะครับมันโกงเกินไปเปล่านะผมนะ โอเคนะผมนะ ถ้าเล่นแนวแนวตัวแนวแนวนี้ครับมันจะบูตเงินค่อนข้างช้านะครับผมนะ เพราะว่ามันฟาร์มค่อนข้างช้ากันเลยทีเดียวนะครับ การที่จะบูตเงินได้ก็ต้องฆ่าศัตรูแล้วมันก็ฆ่าศัตรูได้ค่อนข้างยากด้วยนะครับผมนะ เฮ้ยสักทีนี่อยากจะแบบสักทีอะไรเงี้ยครับนะ ดูบนหน่อยละกันนะครับ กระลอก เอ็กคาลิ นี่เห็นไหม คือแบบกระลอกก็ใช้ skill หลบได้เลยอะครับนะมันแอนิเมชันก็ค่อนข้างช้านะครับผมนะสำหรับตัวส่วนตัวนะครับ แต่ ulti มันก็ค่อนข้างแรงอยู่ดีนะครับผมนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะแล้วไถ่ไถ่พักศัตรูครับนะเฮ้ยอย่างนี้อ่าถ่ายมา skill สองตีตีตีนะครับผมบอกเลยว่า damage ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ มีแค่ Excalibur ครับนี่ Excalibur เรามาแล้วครับเดี๋ยวรอหาจังหวะดีๆเลย Excalibur ให้ได้ดูกันนะครับนะ มันจะมีสักจังหวะแหละมันก็ต้องมีสักจังหวะแหละครับให้กูได้แบบ Excalibur อะไรเงี้ยครับนะ อย่าได้ dark นะแต่ทีมกูก็แม่งก็ห้าวกันเลิกเกินนะ นะครับผมมาเข้ามา Excalibur ตีเรียบร้อยนะนะจะแตกนะครับ ออกเป็นก้อเขียวแล้วนะครับผมนะตอนนี้ได้ออกเขียวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย อืม มีประเด็นนะ ไกลเกินไปว่ะไอ้ทีมผมทำไมมันแบบมันห้าวกันจังวะแม่จะฆ่าอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่คิดจะทำอย่างอื่นเลยนะครับผมนะโอ้ยยังไม่มีใครออกของสับเลย <laughs> ตอนนี้นะครับเดี๋ยวออกเป็นเกาะ เดี๋ยวออกเป็นอะไรดีวะ หรือออกคีดีนะครับผมนะ ก็ เอามังกรก่อนละกันนะครับผมนะยังไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ตอนนี้เราฆ่าไป ฆ่าไปสี่ครับผมตายศูนย์แล้วก็ assist สามนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกเป็นเซตเทมอะไรดีนะกำลังเลอยู่นะครับนะ โอเคนะครับผมนะ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือครับแต่มันก็แสนไกลนะครับผม เอามังกรต่อแล้วก็เป็นตัวที่รีเลือดค่อนข้างไวนะครับผมนะสำหรับเทวงเทรนนะครับ เฮ้ย ไอ้สั้นนรกนี่ โอ้โห ไถ่มาหนึ่ง step เป็นไงครับ skill สองนะครับผมนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องได้ kill มากนะครับให้ให้ทำให้ทีมชนะได้ก็โอเคแล้วนะครับผมนะ เฮ้ย ไถ่มา เอ็กคาลิเบอร์นะครับผมนะเจอไปหนึ่ง step นะครับ คือแรงเกินนะครับเอ็กคาลิเบอร์ครับโทษทีนะครับผมนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเอ็กคาลิเบอร์ของพี่อะครับผมนะแบบ ยาวเก้าเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับไถ่มาหนึ่ง step ตีหนึ่ง step ติดคีย์ไปเก้าร้อยนะครับผมนะโอ้โห จากโดนสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ดีขึ้นเลยไถ่มาหนึ่ง step นะ skill สอง อยากได้อีกอะ <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะคลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ